สวัสดีจ้าพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ จ้ะ มาเดินเล่น มันก็งอกทุกปีแหละพี่น้อง ดอกไม้ต้นเนี้ย ตรงเนี้ย เนาะ แมลงมีแต่ตัวใหญ่ๆ ด้วย <laughs> แมงภู่จ้ะ เขาเรียกแมงภู่ป่า ไม่ใช่ แตนป่า เขาเรียกแตนป่า ตัวใหญ่ๆ เนาะ หลายๆ ดอกมันน่ารักดีเนาะ หลายๆ เนาะ ตุ่มมันสวยๆ ด้วย เนี่ย เดี๋ยวเขียนชื่อให้พี่น้อง ฉันลืมชื่อมันอีกแหละ <laughs> นานๆ เนาะ ปีหนึ่งเห็นดอกมันทีหนึ่งก็เลยจำไม่ได้เนาะ ดอกมันก็น่ารักน่ารักเนาะ ดูว่าคือจะมีน้ำหวานหลายเนาะ เออ ก็บ้านฉันก็มีตรงอพาร์ตเมนต์ แต่ว่าปีนี้มันไม่สวยพี่น้อง จะให้ดูแมลงมันเข้าไปอยู่ในดอกแล้ว <laughs> สวยเนาะ แต่ปีนี้องุ่นเขาคือไม่เห็นดกแล้ว เขาตัดทิ้งนี่ มีแค่สองพวงนะ เห็นไหม เม็ดแห้งมันก็มีนะพี่น้อง ตรงนั้นก็มี เครือมันยาวไปเนาะ มันเป็นเครือเนาะ เข้าไปถ่ายตรงนี้ ไม่มีตำแยดอกเนาะ แต่มีแต่ไอ้นี่ หนาม หนามไอ้นี่ นี่ หนามกุหลาบ โอ้ย มีแมลงตัวใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ สวยมาก สวยมาก ถ่ายดอกไหนดี ถ่ายรูป <laughs> แดดส่อง แดดส่อง มองไม่เห็นพี่น้อง ไม่ได้เอาแว่นมา ดอกตูมมันยังสวยเลยนะ นี่ยอดนี่ เขาก็กินกันอยู่นะพี่น้อง ยอดมัน เนาะ สวยสวยสวย เดี๋ยวเขียนชื่อไว้ให้พี่น้อง เขียนชื่อไว้ให้ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะ แมลงก็หลาย แมลงก็ชอบ <laughs> แดดไปแล้ว แดดไปแล้ว ถ่ายใกล้ๆ หน่อย จ้า มาเจอดอกไม้สวยก็ถ่ายให้ดู ไปเดินตามทางจักรยานกันจ้ะ <laughs> เนาะ จ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า เดี๋ยวเห็นดอกไม้สวยๆ จะถ่ายมาให้ดูอีกเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่ไปเที่ยวกรีกกลับมาแล้วมาเก็บแต่ตัวอยู่บ้าน <laughs> ไม่ได้ออกไปไหน นี่ออกมาเห็นดอกไม้สวยเนาะ จ้า สวัสดีจ้า